สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาปทุกทุกท่านเลยนะครับผม ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ตัว V ไฟบวกไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ หวานเจี๊ยบเลยครับผม ตัวเน้นอย่างบาซ่าก็เสมอไหนเสมอกันนะครับ ในกลุ่มนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แต่กันแบบละเอียดตั้งแต่หัวค่ำครับบอลสดบอกเลยครับว่าโอ้โหหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับ ชุดอัลบั้มสามชุดอัลบั้มสี่เมื่อคืนโอ้โหลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวครับผม นี่แหละครับคือทีเด็ดเบนซ์นาทีบาปมีให้ เอฟ ซี สมาชิกเบนซ์นาทีบาป ในกลุ่มมีให้เยอะกว่านี้นะครับผมทั้งบอลสดบอลไลฟ์นะครับผมบอกเลยครับว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มเบนซ์นาทีบาปนะครับไปที่หน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปได้เลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปนะครับมีทางเข้าอยู่นะครับผมหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ค่ำคืนนี้เบนซ์นาทีบาปมองไปที่ศึกกัลโช่ ซีเรียอาอิตาลีเลยครับผมระหว่างนาโปลีนะครับพบกับโรม่านะครับผมเจ้าบ้านนาโปลีนะครับผลงานในช่วงหลังพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องเลยครับผมเพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุดนะครับพวกเขาเก็บชัยมาได้ถึงเก้าเกมเลยทีเดียวนะครับแล้วเกมนี้ได้เล่นในบ้านอีกด้วยนะครับผม ส่วนทีมเยือนโรม่านะครับผลงานในช่วงหลังฟอร์มเริ่มกลับมาเข้าฝักได้อีกครั้งนะครับเพราะเกมในลีกหกเกมหลังสุดนะครับไม่แพ้ใครมาเลยครับเป็นการชนะรวดติดต่อกันมาถึงสามเกมนะครับผมกับเรทกำแพงวันนี้ ที่เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างนาโปลีมาต่อที่ครึ่งช่วงตัวนะครับ ถ้าดูจากฟอร์มและก็ศักยภาพทีมในช่วงนี้นะครับที่ผ่านมาบอกเลยครับว่าจ่าฝูงอย่างนาโปลีนะครับดูดีกว่าเยอะมากเลยครับผม หนึ่งตัวทีเด็ดของเบนซ์นาทีบาปที่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆสายนักลงทุนเลือกเชียร์ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้นะครับมองไปที่จ่าฝูงอย่างนาโปลีได้เลยนะครับเป็นหนึ่งตัวทีเด็ดของเบนซ์นาทีบาปในค่ำคืนนี้นะครับผม สำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับเบนซ์นาทีบาปขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสายนักลงทุนนะครับพี่บอกเลยครับว่าพลาดกันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับผม นี่คือกลุ่มฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับและดีที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผมการเงินมั่นคงเบนซ์นาทีบาปรับประกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมไปที่หน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปได้เลยนะครับผมใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปมีทางเข้าอยู่นะครับคลิกเข้ามาได้เลยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับตัว แอท ตัว B ตัว Z และ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผมไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เบนซ์นาทีบาปสวัสดีครับ